มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา
เด็กวัดร้องว่าวสีการ้องเย่ที่คาดผมหลวงตาโคตรเท่หลวงพ่อไปเอามาจากที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้เอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกล หลวงพ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย นี่หลวงพ่อไปเอามาจากที่วัดแน่เลย
มันใส่แล้วแก้ปวดหัวได้อะแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา
มา
มาแล้วโยมจ๋าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่สบายใจกว่ากินพารา
เด็กวัดร้องเบ้าสีการ้องเย่ที่คาดผมหลวงตามันโคตรเทพหลวงพ่อไปเอามาจากที่ไหนหลวงพ่อไม่ได้เอามาจากที่วัดที่อื่นที่ไกลแต่หลวงพ่อซื้อมาจากโลตัสนั่นไง นี่หลวงพ่อเอาไปใช้ในวัดแน่เลย
อาตมาใช้แก้ปวดหัวนะโยมที่คาดผมอ่ะ ชุดโกโกวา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 โกโกวาโกโกวาของอาตมาที่คาดผมนั่นนะ ใช้แทนยาพารา แก้ปวดหัวได้นะอาตมา ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกโกวาโกโกโกวาอาตมาอาตมาใช้ที่คาดผมแทนยาพารา